เรื่องผีผี เรื่อง อสรพิษดำ ประพันธ์โดยพูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 30 ตอน อวสาน ตะกรุดเขี้ยวพังพรอันนั้น หลุดร่วงลงไปกองที่พื้น อรัญธรรมมองด้วยสายตาสงบนิ่ง น้อมรับกับความตายที่กำลังจะเข้ามาเยือน หัวนิ้วโป้งทั้งสองข้างจะหลดเข้าหากัน เปลือกตาทั้งสองข้างค่อยๆปิดลง เขากำหนดลมหายใจเข้าออกจากจิตที่ว้าวุ่น กลับเข้าสู่สภาวะว่าง ทุกลมหายใจเข้าออกมีแต่จังหวะแห่งธรรม นางงูผีอ้าปากกว้าง เขี้ยวอันแหลมคมกำลังจะฝังลงไปที่ลำคอ อรัญธรรม รับรู้ถึงพลังอันร้อนเผาที่พ่นปะทะเข้ามา เขาพยายามบอกกับตัวเองว่า อย่ากลัว ในวินาทีแห่งความตาย ก่อนที่คมเขี้ยวงูผี จะเจาะลงในตรงส่วนที่สำคัญ แต่แล้วนางงูชะงัก เมื่อเสียงหนึ่งดังขึ้นทางด้านหลัง หยุดก่อนโยม อย่าทำร้ายผู้บริสุทธิ์เลย รังแต่จะก่อบาปสร้างกรรมให้แก่ตัวเองเพิ่มขึ้นนะ ใบหน้าอันน่าเกลียดน่ากลัว หันขวับไปตามเสียง ดวงตาเล็กเรียววาวโรดด้วยความโกรธ เมื่อเห็นผู้ที่เข้ามาขัดขวาง ไม่ให้นางปลิดชีวิตอรัญธรรม คือภิกษุรูปหนึ่ง นุ่งห่มจีวรสีกลัก ท่านยืนสงบนิ่ง สายตาที่ส่งมานั้นเย็นยะเยือกทว่าแฝงไปด้วยเมตตาธรรม กระนั้นไม่อาจให้ทำนางงูผี ลดความโกรธลงไปได้ มันแผดเสียงร้องกึกก้องไปทั่วถ้ำ เสียงนั้นเสียดสยองเข้าไปในความรู้สึก อรัญธรรมลืมตาขึ้น ใจชื้นขึ้นมา เมื่อเห็นพระภิกษุที่เห็นในวัดที่เขาเคยไปทำบุญ และท่านเป็นผู้ที่ให้ตะกรุดเขี้ยวพังพร เอาไว้ป้องกันตัว ชายหนุ่มคุกเข่าแล้วก้มกราบด้วยกิริยางดงาม เขารู้ว่ามีโอกาสที่จะรอดชีวิตแล้วกลับออกไปข้างนอก มันธุระกงการอะไรของท่าน พระก็อยู่ส่วนพระสิ อย่ามายุ่งกับเรื่องทางโลก แต่แม่นางกำลังจะปลิดชีวิตผู้บริสุทธิ์ จะให้อาตมาทนนิ่งอยู่ได้อย่างไรเล่า แทนที่จะลดความโกรธลง ทว่านางงูผีกลับพาร่างอันน่าขยะแขยงเลื้อยเข้ามาใกล้ๆกับภิกษุชรา บริวารงูที่ลายล้อมอยู่ พากันถอยล่น รอบๆบริเวณนั้นจึงขยายพื้นที่กว้างออกไป และแล้วขนุดหางยาวของงูผีได้ชูขึ้นสูงและฟาดใส่ร่างของภิกษุชราเต็มแรง แกตายสิเถอะแสดีนักทว่าหางงูนั้นพลันล่วงหล่นลงไปกองที่พื้นตามด้วยเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดร่างหญิงผู้น่าเกลียดล้มลงไปนอนกิ้งหงิกงออยู่ที่พื้นนั่นเองภิกษุยืนมองด้วยความสงบนิ่งโดยมีอรัญธรรมนั่งอยู่แทบเท้าครู่หนึ่งนางงูผีหยัดกายลุกขึ้นใบหน้าของนางยังคงเต็มไปด้วยริ้วรอยของความเจ็บปวดริมฝีปากขาวซีดที่แตกเป็นขุยก็ขยับขึ้นลงด้วยความยากลำบาก หยุดเสียเถิดนะโยมสิ่งที่กำลังทำอยู่นี้มันเป็นบาปหนักที่ผ่านมาโยมก็เข่นฆ่าชีวิตมนุษย์มามากแล้วนะข้าบอกแล้วว่าอย่ามายุ่งในเมื่อไอ้ผู้ชายคนนี้มันสร้างความเจ็บปวดให้แก่ข้าเพราะมันทำให้ข้าต้องกลายสภาพเป็นกึ่งผีกึ่งงูอย่างนี้เหตุที่นางเป็นอย่างนี้ก็เพราะกรรมเก่าที่เคยสร้างเอาไว้มันไม่เกี่ยวกับพ่อหนุ่มคนนี้เลยนะสิ้นคำภิกษุร่างนางงูผีสั่นสะท้านเพราะแรงโกรธนางมองอารันธรรมด้วยสายตาเครียดแค้นและชิงชังร่างที่น่าเกลียดพยายามเคลื่อนเข้าหาโดยใช้ด้านล่างของหางขยับแล้วดันพื้นเยิบยากอรันธรรมหายใจไม่ทั่วท้องกลัวว่าจะได้รับอันตรายเมื่อเขาสบตากับผู้ครองธรรมเขาจึงสงบลง แล้วนั่งนิ่งแต่เพียงอย่างเดียวมันนั่นแหละไม่ยอมมาตามนัดทำให้ข้าต้องตกอยู่ในสภาพอันน่าทุเรศทุรังเช่นนี้ไม่จริงหรอกพ่อหนุ่มคนนี้เขามาพบแม่นางไม่ได้เพราะมีเหตุจำเป็นอาตมารู้ดีสงบจิตใจเอาไว้เถิดแม่นางในอดีตชาติพ่อหนุ่มคนนี้ป่วยเป็นไข้ป่าแล้วเขาก็ตายทำให้ไม่สามารถมาพบเจ้าได้ไม่จริงข้าไม่เชื่อเด็ดขาดท่านเข้าข้างมันไอ้ผู้ชายสารเลวหากว่าแม่นางไม่เชื่อจงนั่งสมาธิทำจิตให้สงบนะปล่อยใจให้ว่างแล้วพุ่งกระแสจิตไปในอดีตแล้วจับจ้องที่เขานะแม่นางก็จะได้รับรู้ถึงความจริงทั้งหมดว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้ตบัดสัตว์แต่อย่างใดเมื่อเห็นท่าทางดึงดังที่นางปีศาจงูแสดงออกมาภิกษุได้แนะนำกรรมวิธีในทางปฏิบัติที่ถูกต้องแรกทีเดียวนางงูผีไม่สนใจที่จะทำตามมันทำท่าจะพุ่งกระโจนเข้าใส่ทว่ากลับพ่ายต่อแสงธรรมที่แผ่ออกมาในที่สุดนางก็นั่งทำสมาธิอยู่ที่พื้นถ้ำจากจิตที่วาวุ่นกวนตะกอนใจให้ฟุ้งขึ้นมานางงูผีพยายามบังคับให้อยู่ในความสงบแล้วปล่อยใจให้ว่าง จากนั้นพุ่งกระแสจิตไปยังร่างอลันธรรมพลันเรื่องราวในอดีตที่ค้างคาใจได้เกิดขึ้นร่างเริ่มสั่นน้อยๆและน้ำตาไหลเรื่อยๆลงมาอาบแก้มทั้งสองข้างภาพอรันธรรมหรือทิศธรรมในอดีตนั้นนอนหงิกงอเพราะพิษไข้ข้างๆตัวมีห่อผ้าวางเอาไว้เพียงครู่เดียวลมหายใจของชายหนุ่มค่อยๆหลุดลอยออกจากร่างปลายจมูกที่ไร้ลมหายใจและหน้าอกที่เคยขยับขึ้นลงพลันสงบนิ่งทิศธรรมสิ้นชีพด้วยความทุกข์ทรมานดวงตาเลียวเล็กลืมขึ้นใบหน้าที่เต็มไปด้วยเกล็ดงูได้เลือนหายไป นางงูผีหรือขวัญได้คืนกลับสู่สภาพความเป็นมนุษย์ดังเดิมชั่วครู่หนึ่งนางร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจเพราะเข้าใจผิดจนทำให้กลายเป็นความแค้นและจิตใจเต็มไปด้วยแรงอาฆาตพี่ธรรมฉันรู้แล้วว่าสิ่งที่ผ่านมาเป็นแค่เพียงการเข้าใจผิดของฉันเองบาปเหลือเกินที่อาฆาตพี่จนตัวตายแล้วตกเป็นปีศาจงูเที่ยวเข่นฆ่าผู้ชายเพื่อเอาเลือดมาเซ่นเทวรูปของอสรพินเทวีเพื่อรอคอยการแก้แค้นพี่ ร่างบางที่หมอบลงสั่นสะท้านตามแรงสะอื้นอลันธรรมมองด้วยความเวทนาและละคนสงสารความกังขาต่อสิ่งที่อยากรู้ได้มลายหายไปเช่นกัน บัดนี้เขารู้แล้วว่าทำไมปีศาจงูนางนี้ถึงต้องการชีวิตของเขาเหตุเพียงแค่เข้าใจผิดเท่านั้นลุกขึ้นเถิดผมไม่คิดโกรธคุณเลยนะพี่ธรรมน้ำใจพี่ช่างประเสริฐเหลือเกินสมแล้วที่เกิดมามีครบทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติอย่าให้ฉันได้บาปไปกว่านี้เลยนะพี่ฉันขอพี่อย่างหนึ่งได้ไหมใบหน้าเล็กเรียวที่เต็มไปด้วยหยาดน้ำตาได้เงยขึ้นมาดวงตาพาวระยับที่มองมันนั้นเต็มไปด้วยแววตาวาวรชายหนุ่มยิ้มรับด้วยความรู้สึกสงสารเขาอยากรู้เหลือเกินว่านางงูผีต้องการสิ่งใดจากเขากันแน่มีอะไรครับถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงผมยินดีครับแค่อโหสิกรรมให้แก่ฉันจะได้ไหมเรื่องแค่นี้เองได้สิครับผมนายอรัญธรรมขออโหสิกรรมให้แก่คุณที่เคยคิดร้ายต่อผมด้วยความเข้าใจผิดผมจะไม่คิดแค้นเคืองหรือโกรธแต่อย่างใดเราไม่มีเวรมีกรรมซึ่งกันและกันแล้วนะครับชายหนุ่มยกมือพนมขึ้นระหว่างอกทั้งสองข้างเช่นเดียวกันกับขวัญกระทำเหมือนกันบุคคลทั้งสองต่างมีความสุขต่อสิ่งที่ได้รับขอบคุณมากพี่ธรรมแค่นี้ฉันรู้สึกสบายใจมากโธ่เอ๋ยฉันเกือบจะสังหารพี่เพราะความเข้าใจผิดพระคุณเจ้าฉันรู้ตัวดีว่าวิญญาณจะดับสูญก่อนที่จะถึงวาระนั้นท่านจะขัดข้องหรือไม่ถ้าหากว่าฉันขอฟังธรรมช่วยเทศให้ฉันฟังด้วยเถิดเจ้าค่ะ ขวัญร้องขอความเมตตาจากภิกษุที่จะขอฟังธรรมก่อนที่จะก้มลงกราบท่านจึงมองนางงูผีด้วยสายตาเวทนาแล้วยกมือทั้งสองข้างไว้กลางอกขณะเดียวกันขวัญนั่งพับเพียบเรียบร้อยโดยมีอรัญธรรมนั่งอยู่ใกล้ๆได้สิแม่นางเราจะแสดงธรรมให้แม่นางฟังเพื่อเป็นหนทางชี้แนะสู่สวงสวรรค์จงรับฟังให้ดีนะภิกษุได้เทศธรรมะให้แก่ขวัญได้รับฟังด้วยน้ำเสียงนิ่มแล้วเชื่องช้าแต่ทรงพลังแห่งเมตตาจิตขวัญนั่งยกมือไหว้แล้วรับฟังด้วยอาการสงบนิ่งเสียงนั้นเจ้ยแจ้วเพราะจับจิตน้ำตาของนางได้ไหลอาบแก้มด้วยความซาบซึ้งนางไม่คิดว่าผู้ที่ทำบาปแล้วเข่นฆ่าผู้อื่นจะได้รับฟังธรรมวิเศษความผิดชอบชั่วดีรับรู้ได้ในเวลานั้นเสียงหินร่วงลงมาจากผนังก้อนเล็กๆก่อนตามด้วยก้อนใหญ่ถ้ำสั่นสะเทือนเลือนลั่นทว่าภิกษุกลับนิ่งท่านไม่สะทกสะท้านต่อสรรพสิ่งอันน่ากลัวอรัญธรรมเสียอีกกวาดตามองไปรอบๆตัวสายตาปะทะกับรอยแตกร้าวตรงผนังถ้ำร่างใหญ่ลุกขึ้นโดยเร็วถ้ำกำลังจะถล่มแล้วหินก้อนหนึ่งร่วงลงมาเฉียดศีรษะนางงูผีไปแค่เพียงนิดเดียวแต่นางกลับนิ่งและไม่รับรู้ต่ออันตรายทุกครั้งที่หินร่วงลงมาจะเกิดฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่วถ้ำขณะเดียวกันเขาได้ยินเสียงคนตะโกนร้องเรียกชื่อตัวเองดังใกล้เข้ามาอรัญธรรมอรัญอยู่ที่ไหนอรัญคะอยู่ที่ไหนทิพย์มาหาคุณค่ะชายหนุ่มมองออกไปอย่างต้นเสียงที่ได้ยินเขารับรู้ว่าอาชันและทิพรดาคือผู้ที่กำลังร้องเรียกหาเขาขยับตัวออกจากที่ตรงนั้นแต่ยังเป็นห่วงภิกษุว่าจะได้รับอันตรายจากหินที่กำลังตกลงมาที่ผนังถ้ำและเพดานถ้ำเขาลังเลว่าจะพาท่านออกไปหรือปล่อยให้นั่งแสดงธรรมต่อนางปีศาจงูแล้วเห็นว่าทั้งคู่ยังคงสงบนิ่งและไม่สะดุ้งสะเทือนแต่อย่างใดอาชันทิพย์พวกเขามาตามเราแล้วหรือแล้วหลวงพ่อล่ะจะทำอย่างไรถ้ำจะถล่มลงมาแล้วนะชายหนุ่มตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำอย่างไรในเวลานี้และแล้วเขาเห็นคณะผู้ติดตามทั้งหมดโผล่เข้ามายืนเรียงรายด้วยความดีใจเขาจึงโผล่เข้าไปกอดบิดาเอาไว้แน่นพ่อพ่อครับอาชันอรันพ่อไม่ได้ฝันไปนะลูกยังไม่เสียชีวิตอรันคะออกไปข้างนอกเถอะค่ะถ้ำกำลังจะถล่มแล้วนะคะทิพรดาเตือนคนรักด้วยความเป็นห่วงไม่เห็นว่าเขายังคงยืนกอดบิดาท่ามกลางเศษฝุ่นและก้อนหินที่กำลังร่วงหล่นลงมาอาชันเช่นกันดึงมือเขาแล้วฉุดออกไปโดยเร็วเดี๋ยวก่อนอาชันพระรูปนั้นไม่มีหรอกหน้าเราไม่เห็นมีใครเร็วเข้าเธอออกไปถ้ำจะถล่มอยู่แล้วโอ้ย สิ้นคำของอาชัน หินก้อนใหญ่ร่วงลงมาเฉียดปลายเท้าของเขาไปนิดเดียวเท่านั้น อรัญทำสะดุ้ง หน้าซีดเผือด ขณะนั้นเขาเห็นจีวรสีกรักเคลื่อนผ่านหน้าไปอย่างช้าๆ แล้วก็หายวับไป เขารับรู้ว่าหลวงพ่อได้ออกจากถ้ำไปแล้ว ทุกคนได้พากันวิ่งออกจากถ้ำไปอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะล้มลุกคลุกคลานไปบ้าง แต่ก็สามารถออกมาจากถ้ำอสรพิษแห่งนั้นโดยปลอดภัย ทั้งหมดนั่งอยู่ด้านนอก บางคนล้มลงไปนอนกับพื้น ด้วยความเหนื่อยหอบ อารันธรรมจับมือคนรักเอาไว้แน่น และอีกข้างกุมมือบิดาเอาไว้เช่นกัน คนทั้งสามยิ้มอย่างมีความสุข เมื่อรอดพ้นจากนาทีวิกฤตแห่งความตาย ดูนั่นถ้ำยุบตัวลงไปแล้ว เสียงพานทองดังขึ้น พลางชี้นิ้วไปยังปากถ้ำ บัดนี้ได้ถล่มตัวลงไปอย่างรวดเร็ว ภูเขาทั้งลูกหายวับไปกับตา เสียงดังสนั่นเลือนลั่น แผ่นดินสะเทือน ฝุ่นสีขาวฟุ้งกระจายออกมา บางส่วนลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า เสียงอังคณากรีดร้องด้วยความตกใจ โดยมีบรรเจิดคอยดูแลอยู่ใกล้ๆ ไม่เหลืออะไรเลย ผู้ใหญ่บุญเลิศเอ่ยขึ้น หลังจากทุกอย่างสงบ สายตาทุกคู่ มองไปยังตรงส่วนที่เคยเห็นเป็นภูเขา และมีถ้ำเต็มไปด้วยอสรพิษร้ายอยู่ในนั้น บัดนี้พวกมันถูกฝังทั้งเป็นแล้วเสียชีวิตไปพร้อมกับร่างของนางพญางูผี ผู้เป็นนายของมัน ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถิดนะ เจ้างูทั้งหลาย ป่าไม้วัดได้เอ่ยขึ้น แล้วยกมือพนมขึ้นไหว้จะหลดกับหน้าผาก ทุกคนเห็นดังนั้น ต่างทำตามกันโดยพร้อมเพรียงกัน อารันธรรมมองไปยังทิศตะวันออกก็เห็นร่างในจีวรสีกรักปรากฏขึ้น แล้วค่อยๆเดินไกลออกไปทุกที หลวงพ่อไปแล้ว ท่านคงนำทางเราออกไปจากป่านะ ใช่แล้วลูก กระผมขอขอบพระคุณท่านมาก ที่ช่วยชี้ทาง อรุณยกมือไหว้ไปยังทิศทางที่ภิกษุเดินลับหายไป ทุกคนก็ทำตามเช่นกัน ตามด้วยเสียงสาธุดังๆ อังคณาเข้ามาหาอรันธรรม พร้อมกับยกมือไหว้ แรกทีเดียวชายหนุ่มรู้สึกกลัว คิดว่าเธอจะสร้างความยุ่งยากให้กับตัวเขาเอง คุณอรัน อังขอโทษต่อสิ่งที่ทำไม่ดีต่อคุณนะคะ แล้วคิดในเรื่องที่ไร้สาระ อังคณาไม่เป็นไรหรอกนะ ลืมมันไปเสียเถิด อังดีใจที่คุณไม่ถือโทษ คุณทิพย์คือผู้ที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุด ช่วยดูแลเธอด้วยนะ ไม่เพียงแค่พูดเท่านั้น หญิงสาวจับมือเรียวสวยของทิพย์ลดาวางลงไปบนมือใหญ่ของเขา สายตาทุกคู่มองด้วยความชื่นชมยินดี ทิพย์ลดาอายจนหน้าแดง ก่อนที่จะช้อนดวงตาคู่สวย สบตากับคนรัก ด้วยความรู้สึกมีความสุขอย่างมากที่สุด ผมสัญญาว่าจะดูแลทิพย์ให้ดีที่สุด ขอบใจมากนะอังคณา หญิงสาวไม่พูดแต่เดินถอยห่างออกไป บรรเจิดเห็นดังนั้นจึงเดินตามเข้าไปใกล้ๆแล้วยื่นหน้าแหลมเสียมที่เต็มไปด้วยหนวดเคราเข้าหาโดยมีผู้ใหญ่บุญเลิศเหล่มองด้วยความไม่สบอารมณ์สักเท่าใดนักตามประสาพ่อผู้ห่วงลูกสาวแล้วอังล่ะจะให้ใครดูแลก็ต้องข้าสิวะเป็นพ่อก็ต้องดูแลลูกเชะอุ๊ยขอโทษครับนะผู้ใหญ่หนุ่มเอวยาวสะดุ้งโหยงเมื่อได้ยินเสียงห้าวของผู้ใหญ่บุญเลิศเพียงครู่เดียวเสียงหัวเราะดังจากทุกคนก็ได้ดังขึ้น อังคณาจึงหันมามองชายผู้จงรักภักดีแก่ตนด้วยสายตาที่เป็นมิตรกว่าเดิมแม้ว่าไม่รักแต่ไม่มีความรังเกียจแต่อย่างใดเพียงเท่านี้หัวใจของไอ้หนุ่มบ้านป่าก็พองโตด้วยความดีใจแต่ระงับความรู้สึกนั้นเอาไว้เพราะเกรงใจพ่อของเธอเขาทำได้แค่เพียงแอบยิ้มเท่านั้น3 เดือนต่อมาภายในบ้านของทินกรและวันธนาซึ่งเป็นบิดามารดาของทิพรดาก็มีญาติพี่น้องและเพื่อนสนิทของหนุ่มสาวทั้งสองเข้ามาร่วมเป็นสักขีพยาน เนื่องในงานมั่นของเธอและเขาแหวนเพชรน้ำดีที่ทอประกายอยู่บนตัวเรือนที่เป็นทองคำขาวทอประกายวิบวับเมื่อต้องกับแสงไฟอรัญธรรมบรรจงสวมลงไปในนิ้วนางข้างซ้ายที่เรียวงามทิพรดายกมือไหว้พร้อมกับยิ้มหวานเสียงปรบมือจากญาติทั้งสองฝ่ายดังขึ้นขอขอบคุณนะครับที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในงานมั่นของเพื่อนผมโอกาสต่อไปก็คงต้องขอเรียนเชิญมาร่วมงานแต่ง เมื่อไหร่ดีนะอารันหลังจากอาชันกล่าวขอบคุณแขกที่มาร่วมงานเรียบร้อยแล้วเขาจึงเอียงหน้ามาถามอารันธรรมในเวลานั้นกำลังดึงมือคู่มั่นสาวคนสวยให้ลุกขึ้นมาเร็วๆนี้แหละครับเอาเป็นว่าขอเชิญร่วมรับประทานอาหารได้แล้วครับชายหนุ่มกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้มอย่างมีความสุขจากนั้นจูงมือคนรักเดินออกมาข้างด้านนอกซึ่งเป็นสวนและตามสุมทุมพุ่มไม้ประดับด้วยดอกไม้สีขาวซึ่งเป็นสีที่ทิพรดาชอบมากที่สุดเธอนั่งลงบนชิงช้าเชือกทั้งสองข้างก็มีดอกไม้ปลอมสีขาวเป็นเถาพันเลื้อยไปมาซึ่งเพิ่มความสวยงามให้ไม่น้อยอารันธรรมเป็นผู้ไกวให้อย่างช้าๆผมมีความสุขมากที่สุดที่เราได้มั่นกันเสียที ค่ะ ทิพย์ก็เช่นกัน รอวันนี้มานานแล้ว หลังจากเราผ่านเรื่องร้ายๆมากันพอสมควร ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเรา หญิงสาวยังคงจำเรื่องความน่ากลัวของเหล่าอสรพิษร้ายและนางงูผี ซึ่งเป็นอดีตคนรักของอรัญธรรมได้เป็นอย่างดี ขณะเดียวกันชายหนุ่มถอนใจออกมาเพียงเบาๆ ภาพเหตุการณ์ในครั้งนั้นไม่อาจทำให้เขาลืมได้ โดยเฉพาะความร้ายกาจของนางงูผี ใช่ นึกถึงทีไรผมกลัวมาก แต่ช่างเถอะ ในเมื่อมันผ่านไปแล้ว ขวัญก็สิ้นความสงสัย เธอไปสบายแล้วนะ ความอาฆาตนี้ไม่ดีเลยนะคะ ครับ ถ้าเราทำใจให้เย็นแล้วตั้งสติให้มั่น มองโลกในแง่บวก คงไม่มีสิ่งใดมารบกวนใจของเราให้ได้หรอกครับ เหมือนผมเวลานี้มีแค่คุณเพียงคนเดียวเท่านั้น ไม่เพียงแค่พูดเท่านั้น อรัญธรรมได้นั่งลงเคียงข้างคนรัก แขนแข็งแรงนั้นได้รั้งร่างบางเข้าหากับตัวเอง ใบหน้างามจึงซบลงกับอกกว้าง ความอบอุ่นที่เกิดขึ้นสร้างความสุขให้ไม่น้อย กลิ่นหอมจากมวลดอกไม้ที่จะรุงขจรขจายฟุ้งเข้ามาเป็นระยะ เปรียบประดุจอยู่บนแดนสวรรค์ ขอบคุณค่ะ ทิพย์จะขอรักคุณแค่เพียงคนเดียวเท่านั้น ผมเช่นกันครับ รออีกนิดนะ ให้เราพร้อมกว่านี้ แล้วจะร่วมกันสร้างครอบครัวด้วยกัน ผมสัญญาจะขอดูแลคุณให้ดีที่สุด ค่ะ ทิพย์จะขอก้าวเดินเคียงข้างคุณตลอดไปนะคะ ทั้งสองต่างให้คำมั่นสัญญาซึ่งกันและกัน ท่ามกลางความหอมจากมวลดอกไม้ที่ประดับแทรกแซมตามต้นไม้ที่อยู่รอบๆ ทิพรดากล้าที่จะโอบกอดร่างใหญ่เอาไว้ให้แนบแน่น หญิงสาวรู้ว่าจากนี้เป็นต้นไป เธอจะกระทำตัวเป็นคู่หมั้นที่ดี และรอวันวิวาห์ที่จะมาถึงในไม่ช้า เมื่อวันนั้นมาถึง เธอจะเป็นเจ้าสาวที่มีความสุขที่สุด จบบริบูรณ์ แอดขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอสรพิษดำตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนอวสานนะคะ และจากนี้ไปขอให้ทุกท่านจงติดตามนิยายเสียงเรื่องต่อไป เรื่องคำสาปศิขลัย เรื่องราวจะสนุกแค่ไหน ขอให้ทุกท่านติดตามต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ